จิ้มเอามันสิแตกเออ
แม่นอะไรนี่
จิ้มค่อยจิ้ม
แม่มันแปลกๆอ่ะ
เฮ้อ
มันแปลกๆ
แต่แกเอาเสียมมาขุดนี่นะนี่
มันเหมือนว่ามันดินอันนี้เลย
คักเนาะ มันเป็นศิลปะไปเลยนะ
เห็นบ่มันขุดบ่ไหลเลย
เอาใส่ได้จักอันละ นี่ตัวนี้นี่นี่นี่
ขุดเร็วนี่บนนี้
เออ เอาเลย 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 เมื่อกร้อยเลย
อู้
ผู้ผู้อันนั้นก็แม่ได้ผู้
แต่แก้วดูสิ เอาแก้วเอานี้กันนะ
เอาเอาใส่มา พี่ มันน้อยกูกูปูดอยู่พี่ น่าสิมีกบเนาะเก่าเนาะ
ไม่เบิ้งแม่ไม่คิดว่ามันน้อยบ่
เออ เอาเลย หลายแล้วบ่นี่ทั้งพี่ทั้งพี่
หืม
นี่นี่ ระวังตีนนะ
นี่บ่
แม่ทำไมตรงนี้มันมี
ฮะ มีหยัง มันบ่มีฝาแล้วแปลว่ามันโว่เด้อ
ฮะ เอ้า ออกนะแม่เออ
แม่ทำไมตรงนี้ไม่มี
บ่มีบ่มันมันบ่อนนี้มันต่ำบ่ เนาะ มีแต่บ่อนนี้เด้นี่เนาะ หาน้ำบ่นี่ล่ะซะ ทางเทิงขึ้นไปก็บ่ได้มีแหละ มีแต่บ่อนนี้ล่ะ มันต่ำกว่าหมู่บ่อนนี้เนาะ มันไหลลงมาเนาะ เอาหมดแล้วบ่กาวทางนี้ หอยจูบบ่มีบ่กาว กาว หอยจูบบ่มีเนาะ
มันไม่สนตะยงยังบ่มี
อืม มีแต่ทางนาทางเฮานี่แหละ มันรู้ว่าเฮามักกิน
ต้องย่างขึ้นมาเบิ่งบนอันนี้ดีกว่า
น้อยดินแห้งกว่านี้มันก็ตายแล้วเนาะ อืออู้
นี่ไงแม่นี่ บนนี้บนนี้
ฮะ
แม่ come on come on
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน คือเอาคุไปน้ำซะ
อยู่นี่อยู่นี่เพราะมันต่ำนี่แม่โคตรหลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาคุก่อน
มันอยู่บน
พูดได้เยอะแล้ว ไหนอยู่ไหน หลายบ่ หน่วยใหญ่อยู่บ่ อืม
มันกระจายกันอยู่แม่
เออ มันคาเคิบมันไปบ่ได้
อู้ไม่เนี่ยมึงนี่
นี่ตัวนี้เด่นนี่นี่
นี่ไหมนี่
ฮะ
นี่
เออ มาเอาทางพี่ก้อนนี่
นี่ หมดเลย
มันโว่ละกาวตัวนี้
หมดแล้ว
ใส่ตัวนี้เดี๋ยว
นี่หมดแล้ว
เออทิ่มเลยมันมันนี่ล่ะ
เน่านะ แหละ
นี่ตัวนี้เด้นี่นี่
เน่า
มันเน่าก็จะเอาแล้ววะนี่ตัวนี้ตัวนี้
เหม็น
มันถึกแดดเลียมัน นี่ตัวนี้เคลียร์หัวเลย
จับมันนี่เงียบ เงียบ เงียบนี่
โว้บ่
บ่
มันตัวนี้นี่ หวานนี่ใส่เออ
ไอ้แกเบิ่งเดินจับเหมือนน้อยกันเลย เป็นไง เหม็น นี่นี่นี่หอยนี่ไอ้แกจับเบิ่งนะนะ บ่เอา
มันเน่า
นี่แหละ เป็นน้ำออกมาเลย
อืม โอ้ เสียงฮ้อง น่าสิมีกบเนาะกาว
นี่ บนบนไหนที่เขาคิดว่ามีมันมีอะไรเดี๋ยวไหมเอ้ยมันบ่ได้แม่นอะไรเลยผู้
นี่นี่มาคว้าเอาแม่นมันเอาบ่ได้มันแน่น นี่ตัวนี้ น้ำตีนค่ะ
หาวแม่แม่บอกให้เอาตัวเด็กเอาตัวนั้นก่อนก่อน มันจับสิน
เออ
หอยจำสิน
เนี่ยเอาเลย นี่ตัวนี้ไปนี่ นี่นี่นี่
นักเลยวันนี้
เออก้าวสิเป็นคนแบก <laughs>
ทางว่าเราจะได้ไปน้ำของก็ไม่ได้ไป
ไปก็เอาหอยไว้นี่แล้วก็ย่างไปตัว
ไม่ได้ไปอยู่นะ
ฮะหอยโทรมา หือ ไม่เผยนี่
ไหน
เดี๋ยวปิดก่อน